เรามาอยู่คาเฟ่แถวหาดวอนกันค่ะ นี่คือร้าน SWAN Special Coffee ค่ะ และตอนนี้ทั้งหาดวอนนะคะ แล้วก็บางแสนเขามีงานบางแสนแกลเลอรี่ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ นะ และทุกๆของร้านคาเฟ่เนี่ยก็จะมีแกลเลอรี่ของศิลปินมากมาย สำหรับที่ Swan เนี่ยนะคะ เขามีการแสดงเป็นเกี่ยวกับศิลปะผ้าค่ะ อันนี้จะเป็นศิลปินชาวเกาหลีค่ะ เขาก็จะมีข้อมูลด้วยนะ ว่ามาจากอะไรยังไงนะคะ นี่เป็นการ collab แล้วก็เป็นการเหมือน community เนาะร่วมกัน โดยมีศิลปะเป็นจุดเชื่อมนะคะ ยังมีคาเฟ่อื่นๆอีกมาก ในบริเวณบางแสนค่ะ area แห่งศิลปะ area แห่งแกลเลอรี่ และงานต่างๆที่ใช้ศิลปะเสกสรร ที่นี่จะเป็นงานผ้าค่ะ นี่ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูคาเฟ่กันนะ ว้า คาเฟ่น่ารักนะคะชื่อร้านสวอน เวอร์ นี่มาถึงแล้ว บรรยากาศ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราสั่งอะไรทานกันนะ อันนี้คือบรรยากาศในร้านก็คือโปร่งโล่ง มีกระจก อ่าและเครื่องดื่มพร้อมแล้วนะคะ ด้วยสหายที่สั่งมาเรียบร้อยนะคะ นี่คือชาเขียว basic เลยค่ะ ที่เราอยากรับประทานส่วนเพื่อนๆทั้งหลายก็จะเป็นเมนูคาเฟ่ ลองมาเที่ยวกันนะคะ ช่วงนี้บางแสนแกลเลอรี่ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ หนึ่งถึงสิบ มีนา